พุทธประวัติจากพระโอษฐ์หน้า 292 เรื่อง ออกบวชแล้วเจริญสติปัฏฐานสี่ ดูก่อนอัคคิเวสนะ อันนี้ก็ฉะนั้น ตถาคตเกิดขึ้นในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบเอง สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ ดำเนินไปดีรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกคนควรที่ฝึกไม่มีใครยิ่งไปกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ เป็นผู้เบิกบานแล้วจำแนกธรรมออกสอนสัตว์ ตถาคตนั้นทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้ กับทั้งเทวดามารพรหม หมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วสอนผู้อื่นให้รู้แจ้งตาม ตถาคตนั้นแสดงธรรมไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง คหบดีหรือบุตรคหบดี หรือผู้เกิดในตระกูลใดตระกูลหนึ่งในภายหลังก็ดี ได้ฟังธรรมนั้นแล้วเกิดศรัทธาในตถาคต เขาผู้ประกอบด้วยศรัทธาย่อมพิจารณาเห็นว่า ฆราวาสคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลี บรรพชาเป็นโอกาสคือที่โปร่งโล่งอันยิ่ง การที่คนอยู่ครองเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียวเหมือนสังที่เขาขัดแล้วนั้นไม่ทำได้โดยง่าย ถ้ากระไรเราจะปลงผมและหนวด ครองผ้ากาสายะ ออกบวชจากเรือน เป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนเถิด ดังนี้ ดูก่อนอัคคิเวสนะ ในการใดภิกษุนั้นละนิวรณ์ห้าอย่างอันเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต ทำปัญญาให้ถอยกำลังเหล่านี้ได้แล้วเป็นผู้มีปกติเห็นกายในกาย เห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย มีความเพียรเผาบาป รู้ตัวรอบคอบมีสติ นำความยินดีและความยินร้ายในโลกออกได้ ในการนั้นเปรียบเหมือนคนผู้ฝึกช้าง ฝังเสาใหญ่ลงในแผ่นดินแล้ว ผูกช้างป่าเข้าที่คอ เพื่อย่ำยีกำจัดเสีย ซึ่งปกตินิสัยที่เป็นป่าเถื่อน เพื่อย่ำยีกำจัดเสีย ซึ่งความครุ่นคิดอย่างนิสัยป่าเถื่อน และความกระวนกระวาย ดิ้นรนเร่าร้อน อย่างนิสัยป่าเถื่อนนั้นเสีย เพื่อให้ยินดีต่อบ้าน ชวนให้คุ้นเคยในปกตินิสัย อันเป็นที่พอใจของมนุษย์ นี้ฉันใด อัคคิเวสนะ สติปัฏฐานทั้งสี่นี้ก็เป็นที่เข้าไปผูกแห่งใจของอริยสาวก เพื่อย่ำยีกำจัดเสียซึ่งปกตินิสัยอย่างบ้านบ้านเรือนเรือน เพื่อย่ำยีกำจัดเสียซึ่งความครุ่นคิดอย่างบ้านบ้านเรือนเรือน และความกระวนกระวายดิ้นรนเร่าร้อนอย่างบ้านบ้านเรือนเรือนนั้นเสีย เพื่อให้ถึงธรรมอันประเสริฐ เพื่อทำนิพพานให้แจ้ง ฉันนั้นเหมือนกัน เอวัง
อันนี้ท่านก็แสดงหลักในการภาวนาอย่างหนึ่งของผู้ที่ ออกจากเรือนมาบวชด้วยศรัทธาแล้ว ท่านก็ให้เจริญซึ่งสติปัฏฐานสี่ก็จะเป็นเหตุให้ละ ความอาลัยอาวรณ์ความผูกพัน ที่มีในบ้านเรือน หรือ ความคิดอันเป็น อกุศลต่างๆ ซึ่งท่านอุปมาในบางที่ว่าเปรียบเสมือน หนทางสีแพร่ง ที่รถวิ่งไปวิ่งมา และทำให้เกิดฝุ่นฟุ้งขึ้นมา ก็จะมี ฝนตก มาในบริเวณทางสีแพร่งนั้นตัวน้ำฝน ก็จะทำให้ฝุ่นทั้งหลายนั้นหมดไป ลักษณะเดียวกันตัวสติปัฏฐานทั้งสี่เนี่ยถ้าเราเจริญให้มากทำให้มากก็จะเป็นเหตุให้ความครุ่นคิดต่างๆความเร่าร้อนต่างๆทั้งทางกายทางใจค่อยๆหมดไปดับไป จะเป็นเหตุให้ถึงซึ่งธรรมอันประเสริฐและสามารถทำนิพพานให้แจ้งได้